สนับสนุนโดย ASUS In Search of Incredible iTrueMart.
สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ ก็ปัญหาในเรื่องของการจะเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งนะคะ ว่าจะเลือกซื้อรุ่นอะไรดีเนี่ยคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับใครหลายๆ คนตลอดเวลานะคะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งแค่ความชอบอย่างเดียวใช่ไหมคะก็คงจะไม่พออย่างแน่นอน ยังมีปัจจัยอื่นอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปค รวมไปถึงราคาเองก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้แอมเลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ในการเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือให้เข้ากับตนเองนะคะ รวมถึงเข้ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันของเราด้วย จะมีวิธีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะข้อแรกเลยนะคะก็คืออย่าขี้เหนียวในการซื้อจนเกินไปค่ะ เพราะว่าบางทีอย่างเราไปอ่านจากรีวิวตามเว็บโทรศัพท์มือถือต่างๆมานะคะ เครื่องราคาไม่กี่หมื่นบาทนะคะ หรือว่าราคาไม่กี่พันบาทเนี่ยสามารถใช้งานได้ลื่นไหลเล่นนู่นเล่นนี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เคยลองใช้งานจริง แล้วพอไปใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แล้วเวลาที่เราไปเลือกซื้อมือถือที่ราคาย่อมเยามาแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยจะต้องเสียเงินไปเปล่าๆนะคะ เพราะว่าบางทีเครื่องที่ราคา หนึ่งถึงสองหมื่น บาทเนี่ยอาจจะใช้งานได้คุ้มค่ามากกว่าด้วยซ้ำก็ทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสตรงนี้ไปค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการรู้จักฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นของเครื่องนั้นให้ดีก่อนที่จะซื้อค่ะ เพราะว่าฟีเจอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยของโทรศัพท์มือถือนะคะ อย่างเวลาที่เราจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งสมมติว่าเพื่อนๆจะซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโซนี่ละกัน แต่ว่าเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโซนี่เนี่ยมันไม่ได้กันน้ำได้ทุกเครื่อง เกิดเครื่องที่เพื่อนๆซื้อมามันไม่สามารถกันน้ำได้ แล้วเอาไปโดนน้ำเนี่ยเครื่องก็จะเกิดความเสียหายได้ ฉะนั้นฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นของตัวเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยก็เป็นข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องศึกษาให้ดีก่อนที่เราจะซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องหนึ่งค่ะข้อต่อมานะคะก็คือการเลือกดีไซน์ที่ใช่สำหรับตัวเองนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันเนี่ยเขามีดีไซน์ออกมาหลากหลายมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขอบจอบาง จอโค้งนะคะ วัสดุก็แตกต่างกันออกไป ยิ่งวัสดุพรีเมียมขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบดีไซน์แบบไหนสามารถเลือกได้ตามที่ตนเองต้องการค่ะแล้วโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนั้นมีทั้งหมดกี่ประเภท ต้องบอกว่ามีทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ ได้แก่ smartphone feature phone และก็โทรศัพท์มือถือทั่วไปก็คือ basic phone นั่นเองค่ะ นอกจากประเภทของโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ หน้าจอก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญค่ะที่เราเอามาตัดสินใจซื้อ โดยหน้าจอของโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักๆด้วยกัน ช่วงแรกนะคะจะอยู่ที่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วขึ้นไป ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ขนาดหน้าจอใหญ่นะคะ เวลาใช้งานเนี่ยสะดวกสบายตาไม่ต้องเพ่งเลยนะคะ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยใหญ่มาก ซึ่งรุ่นที่อยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้แก่ Huawei จี อาร์ ไฟว์ นะคะ ASUS Zenfone ทู และก็ iPhone หก เอส Plus เป็นต้นค่ะ ขนาดหน้าจอในระดับต่อมานะคะ ก็คือตั้งแต่ช่วง ห้าจุดศูนย์ ไปจนถึง ห้าจุดสี่ นิ้วค่ะ ซึ่งจะถือว่าในระดับหน้าจอระดับนี้นะคะ จะสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี จับถือได้ถนัดมือนะคะ โดยรุ่นที่อยู่ในช่วงนี้นะคะ จะได้แก่ Samsung Galaxy เอส เจ็ด ค่ะ แอล จี จี ห้า Oppo เอฟ วัน และก็ Xiaomi Mi ห้า ค่ะและระดับหน้าจอในช่วงสุดท้ายนะคะ จะอยู่ตั้งแต่ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ ซึ่งระดับหน้าจอในขนาดนี้นะคะ จะพบได้ในมือถือที่เป็นระดับเริ่มต้นค่ะ แต่ว่าก็พบได้ในระดับ High End เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ iPhone หก และก็ iPhone หก เอส ค่ะ นอกจากในเรื่องของขนาดของหน้าจอแล้วนะคะ เทคโนโลยีที่นำมาใช้กับหน้าจอเอง ก็เป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีในหน้าจอก็มีออกมาหลากหลายมากมายหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นที่เราพบได้นะคะ นั่นก็คือจอแบบ แอล ซี ดี จอแบบ Retina Display และสุดท้ายก็คือแบบ AMOLED นั่นเองค่ะและอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ในการเลือกซื้อ smartphone สักเครื่องหนึ่งนั่นก็คือการดูที่ ซี พี ยู ค่ะ โดยกลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มของ Snapdragon ค่ะ ซึ่งตัวที่เร็วแรงที่สุดใน Snapdragon ตอนนี้นะคะ ก็คงจะเป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ นั่นเอง ตัวถัดมานะคะนั่นก็คือชิปเซ็ต Apple เอ เก้า ค่ะ ที่เราจะเห็นปรากฏกันอยู่ใน iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus นะคะ และล่าสุดนะคะเพิ่งเปิดตัวไปเลยกับ iPhone เอส อี ค่ะ จะเป็นการประมวลผลแบบ หกสิบสี่ บิตนะคะ ที่เขาบอกว่ามีความเร็วและก็แรงกว่าตัวชิป Apple เอ แปด ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวถัดมานะคะนั่นก็คือ Samsung Exynos ค่ะ ที่สร้างกระแสไปด้วยคะแนนการทดสอบถึงแสนคะแนนนะคะ และในตัวสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ MediaTek นั่นเองข้อต่อมานะคะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยจะต้องมีความอึดไว้ก่อน อย่างในตลาดตอนนี้นะคะ มีโทรศัพท์มือถือมากมายหลายรุ่นเลยค่ะ ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบอึดๆ อย่างเช่นตัว Huawei Mate แปด นะคะ ที่ให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์หรือว่าจะเป็น ASUS Zenfone Max นะคะ ที่ให้ความจุมาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วสามารถเป็น power bank ให้เครื่องอื่นได้อีกด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่นล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy เอส เจ็ด Edge นะคะ ที่มีขนาดแบตอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของกล้องนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะที่นำมาตัดสินใจซื้อ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีกล้องตั้งแต่ระดับ สิบสาม ล้านพิกเซลขึ้นไปแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอเนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ โอ ไอ เอส กันสั่นระบบโฟกัสแบบเลเซอร์โฟกัสนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบโฟกัสแบบไฮบริดรวมไปทั้งระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ อีกด้วยค่ะข้อสุดท้ายนะคะก็คือการเลือกเครือข่ายผู้ให้บริการนั่นเองค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนั้นมีค่ายบริการออกมามากมาย รวมทั้งมีทั้งโปรโมชั่น หรือว่าโปรดีๆออกมาให้เราได้เลือกซื้อมากมายค่ะ ก็ต้องเลือกให้ตรงใจและก็ตรงกับการใช้งานของเรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับทริปดีๆที่แอมนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวเลือกในการที่เราจะนำไปตัดสินใจในการซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องนึงนะคะ ให้ตอบสนองการใช้งานของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็อยู่กับเราได้นานๆ ถูกอกถูกใจทุกคนนะคะ ก็สำหรับครั้งหน้านะคะ แอมจะมีทิปอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยค่ะที่ channel ของเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย